10 วิธีใช้ oil ในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Healthy Living by BUD นะคะ วันนี้นะคะบุตรอยากจะมาแชร์ค่ะว่า 10 วิธีนะคะในการที่บุตรใช้ oil 12 ขวดเนี้ยในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วมาใช้หมดจริงๆนะทำยังไงบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 ค่ะ ตื่นนอนนะคะ พอตื่นนอนปุ๊บนะคะ ง่วงนอนใช่ไหมง่วงนอนง่วงนอนจะตื่นนอนหรือจะแบบระหว่างวันก็ได้นะ ถ้าง่วงนอนขอให้จัดขวดนี้ค่ะ เอาอยู่นี่ เปปเปอร์มินต์เลยนะคะ โดยการหยดใส่มือเอียง 45 องศาหยดใส่ 1 หยดนะคะ แล้วก็ถูมือสูดดมได้เลยนะคะ ก็จะช่วยให้เราตื่นนะคะ wake up เลย ระวังอย่าโดนตานะคะ เพราะอาจจะแสบตาได้ค่ะ 2 ค่ะ นั่งสมาธิค่ะ ก่อนที่เราจะนั่งสมาธิเนี่ยนะ ก็ใช้ frankincense เลยนะคะ เพราะ frankincense เนี่ยจะช่วยให้เราสงบผ่อนคลายแล้วก็มีสมาธิค่ะ จะเห็นว่าเป็นขวดใหญ่เพราะบุตรใช้เขาหลายสิ่งอย่างมากเลยนะคะ ก็นั่นแหละ frankincense นะคะ ทีนี้นะคะ ตื่นเช้ามาก็ห้ามลืมค่ะ ดื่มน้ำด้วยนะคะ ดื่มน้ำเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดใครต้องการกระตุ้นระบบขับถ่ายตอนเช้านี่นะคะ ปกติเราบีบน้ำมะนาวใช่ไหมโอ้โห พอมี Essential Oil ชีวิตดีขึ้นไม่ต้องบีบน้ำมะนาวนะคะ ที่สำคัญนะคะ เขาไม่ได้มีรสเปรี้ยว ซึ่งบางคนเนี่ยพอดื่มเปรี้ยวแล้วจะกัดกระเพาะค่ะ เราก็หยดแค่ Essential Oil 1-2 หยดนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำนะคะ ก็สามารถผสมเลมอนกับตีฟก็ได้นะคะ หรือผสมกับเปปเปอร์มินต์ก็ได้ หรือผสมเลมอนกับไดไจส์ก็ได้ที่เป็นฉลากขาวคือได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ดื่มตอนเช้า 1 ลิตรนะคะ จะช่วยให้ขับถ่ายดีงามมากขึ้นค่ะ 4 ค่ะ ทานกลางวันใช่ไหมคะ ใครมีปัญหาระบบย่อยย่อยยากท้องอืดง่ายๆอะไรแบบนี้นะคะ สามารถหยดไดไจส์1หยดนะคะ ดื่มน้ำผสมน้ำแล้วก็ดื่มก่อนอาหาร 20 นาทีนะคะ หรือถ้าท้องอืดแล้วสามารถใช้ไดไจส์นะคะ หยดใส่มือวนขวาแล้วก็ทาวนซ้ายแบบนี้ ทาวนซ้ายนะคะ ในทิศทางที่ลำไส้เอาของเสียออกค่ะ ก็จะช่วยขับลมในประมาณ 10 นาที อันนี้แบบคนเห็นผลเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าใครท้องเสียกินอาหารเป็นพิษให้วนไปทางขวานะคะ ก็จะช่วยให้อาการดีขึ้นได้นะคะ 5 ค่ะ ถ้าบ่ายๆนี่นะคะ ใครรู้สึกแบบง่วงนอนไม่สดชื่นหรือว่าเริ่มแบบอยากกินจุกกินจิกแบบหยุดกินไม่ได้สักทีหรือใครที่ฟาส แล้วไม่ต้องการให้อยากอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ บุตรก็จะแนะนำว่าให้หยดน้ำเปล่านะคะใส่หยดเปปเปอร์มินต์นะคะ ใส่ในน้ำเปล่านะคะ โดยที่ 1-2 หยดนะคะ แล้วก็ดื่มระหว่างวันโดยใช้วิธีการเดิมคือจิบอมกลืนนะคะ ก็จะช่วยลดความอยากอาหารได้นะคะ แล้วก็ดื่มน้ำมากขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวเปปเปอร์มินต์ช่วยย่อยด้วยค่ะ 6 ค่ะ ใครนะคะที่ต้องใช้ความกล้าเช่นต้องออกไปคุยกับหัวหน้า หรือต้องออกไปประชุมหรือออกไปสอนขึ้นเวทีอะไรแบบนี้ หรือจะตั้งไลฟ์ พูดต่อหน้าประชาชีนะคะแล้วต้องการความกล้าค่ะ สามารถใช้ Valor ได้เลยนะคะ โดยวิธีการหยดเหมือนกันแล้วก็สูดดมนะคะ หรือว่าหยดใส่ diffuser ก็ได้นะคะ 7 ค่ะ ถ้าเกิดใน meeting นะคะ เราประชุมหรือเราทำงานแล้วเรารู้สึกเครียดนะคะ ถ้ารู้สึกเครียดนะคะ จะใช้ Peace and Calm นะคะ หรือ Peace and Calm นะคะ หรือ Stress Away ก็ได้นะคะ 2 ตัวนี้เลยนะคะ หรือว่าเราอาจจะหยดใส่ diffuser ในห้องประชุมก็ได้นะคะ ก็ช่วยคลายความเครียดได้นะคะ ทีนี้นะคะ ใครที่นั่งทำงานนานๆ แล้วรู้สึกปวดเมื่อยนะคะ ปวดเมื่อย ปวดเมื่อยก้นมากมาย หรือปวดหลังอะไรแบบนี้นะคะ สามารถใช้ Pan Away ได้เลยค่ะ หยดแล้วทานะคะ ก็สามารถใช้นวดได้เหมือนกัน โดยการนำไปหยดผสมกับน้ำมันมะพร้าวหรือน้ำมันอัลมอนด์อะไรแบบนี้ แล้วก็ทาบริเวณที่รู้สึกปวดหรือนวดนะคะ 9 แล้วค่ะ ก่อนนอนนะคะ ถ้าเกิดใครตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้รู้สึกผ่อนคลายเวลาอาบน้ำเราสามารถใช้ Stress Away ก็ได้นะคะ หยดลงใน อ่างอาบน้ำแล้วก็แช่นะคะ หรือเราสามารถหยดใส่ครีมอาบน้ำแล้วก็ถูตัวก็ได้นะคะ จะรู้สึกผ่อนคลายค่ะ ทีนี้เราอาบน้ำเสร็จแล้วเราก่อนจะนวดหน้าทาครีมก่อนนอนอะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถหยด Peace and Calm ก่อน แล้วก็ทาบริเวณนี้นะคะ จะช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะ ตอนเราทาครีมนะคะ เราก็ใช้เหมือนเดิมก็คือ Frankincense หรือ Lavender ผสมตัวนี้นะคะ นอกจากจะรู้สึกผ่อนคลายแล้วนะคะ ยังช่วยให้เราผิวสวยได้ด้วยนะ มีวันหนึ่งนะบุตรมีสิวผุดมา1เม็ดบุตรใช้ลาเวนเดอร์ผสมครีม แล้วบุตรก็กลัวซาค่ะ ปรากฏว่าตื่นเช้ามาสิวยุบคือดีงาม และหลายๆคนนะคะ ก็ใช้ Frankincense นะคะ แล้วก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าหน้าฟูขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำมันตัวเดียวกับที่พระนางคลีโอพัตราใช้นะคะ ในการดูแลผิวนะคะ รวมถึงกับศพมัมมี่ให้คงสภาพแล้วก็ไม่เน่าเหม็นด้วยนะคะ ก็ดีงามมากๆจริงๆเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ 10 ค่ะ ตอนนอนค่ะ ง่วงนอนแล้ว หรือบางคนง่วงนอนแต่ไม่นอน นอนไม่หลับสักทีอะไรแบบนี้ หรือทำงานมาเครียดๆเอาไม่ลงนะคะ ก็สามารถใช้ตัวช่วยได้นะคะ ซึ่งได้ผลมากๆ บุตรเองเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหานอนไม่หลับมาก่อน 10 กว่าปีนะคะ ตั้งแต่บุตรมาใช้ Essential Oil คือหายเลย คือดีมาก ไม่ต้องน้ำแกะอีกต่อไป อันนี้ดีนะคะ ก็คือใช้ 3 ตัวนี้นะคะ สูตรชื่อว่า Fog Away ฮิตมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนที่ไปลองอะค่ะ ปรากฏว่าหลับดีขึ้นหมดเลยค่ะ คือ Frankincense Lavender แล้วก็ Stress Away ค่ะ ก็จะมีถ้าเกิดว่าแบบบางคนที่ติดยานอนหลับมาเป็นเวลานาน อาจจะยังไม่เห็นผลทันทีนะคะ ไม่เป็นไรก็แค่ ปล่อยไปค่ะคิดซะว่าเกิดอะไรก็ให้มันเกิดไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องพยายามนอนต่อนะคะคือลุกมาทำอย่างอื่นแต่อย่าเปิดมือถือทำตัวให้ผ่อนคลายอ่านหนังสือให้มันง่วงๆก็ได้นะคะเดี๋ยวมันต้องนอนยังไงมันก็ต้องนอนอยู่ดีค่ะแค่เลิกคิดถึงมันนะคะแล้วก็พอเรานอนหลับดีแล้วนะคะนอนหลับดีแล้วนะคะอย่าใช้เกินสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยพอเราหลับดีแล้วเราก็เริ่มเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะคะเวลาก่อนนอนต้องการรู้สึกผ่อนคลายก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นค่ะอย่างตัวที่บุตรบอกไปก็คือมี Peace and Calm Valor อะไรพวกนี้ก็ช่วยเรื่อง ผ่อนคลายและทำให้นอนหลับดีขึ้นเหมือนกันค่ะหรือว่าจะใช้เดียวๆ2ตัวคู่กันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมีถึง5ตัวเลยทีเดียวนะคะที่ช่วยเรื่องความผ่อนคลายค่ะอีกตัวหนึ่งนะคะข้อที่11แถมมาค่ะคือ ลาเวนค่ะที่ไม่ได้พูดถึงเพราะว่าตัวบุตรเองบุตรไม่ค่อยได้ใช้บ่อยคือตัวบุตรไม่ได้คัดจมูกหรือว่าไม่ค่อยเป็นหวัดหรืออะไรทั้งสิ้นเลยค่ะแต่เขาดีมากๆแล้วเขาก็ช่วยรักษาลูกบุตรไว้ค่ะเพราะตอนที่ลูกบุตรไม่สบายค่ะลูกบุตรไม่สบายคุณหมอบอกว่าให้เลือกระหว่าง admit กับกลับบ้านนะคะจะกลับบ้านก็จะทรมานหน่อยนะคะ คือบุตรเลือกที่จะกลับบ้านแน่นอนเพราะบุตรเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกินยาแล้วก็ไม่ชอบให้ลูกกินยาค่ะบุตรก็ใช้ลาเวนนี้นะคะกับตีฟนะคะในการหยด diffuser แล้วก็เจือจางมากๆเลยไม่ได้ใช้โดนตรงกับลูกนะคะปรากฏว่าภายใน1-2 สัปดาห์เนี่ยค่ะลูกอาการดีขึ้นหายโดยที่ไม่ได้พึ่งยาเลย baby บุตรเพิ่งอายุ1ขวบนะคะอันนี้ก็แบบรู้สึกรัก Essential Oil มากๆนะคะแต่ว่าเราจะไม่ใช้ซีซัวนะคะมันต้องเป็นของ Young Living นะคะเพราะว่า Essential Oil ที่ไหนถามหน่อยเหอะเรากล้ากินไหมอ่ะแต่อันเนี้ยคือมีมาตรฐานมาเป็นของอเมริกามีมา 27 ปีแล้วแล้วเป็นเกรดที่กินได้นะคะสำหรับฉลากขาวนะคะสีอื่นกินไม่ได้ แค่นี้เรากินแล้วมันก็เห็นผลจริงๆนะคะก็คือบุตรรักเขามากเลยที่เขาอ่ะช่วยให้บุตรสุขภาพดีขึ้นนะคะช่วยให้ ดูแลลูกบุตรตอนที่ลูกบุตรไม่สบายนะคะช่วยคุณแม่บุตรที่เป็นคน active แล้วก็ทำงานเยอะนะคะให้มีอารมณ์ผ่อนคลายทุกคนคะไม่มีอะไรที่มีความสุขไปกว่าการได้เห็นคนที่เรารักมีรอยยิ้มและมีความสุขนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าคุณสมบัติมหัศจรรย์ขนาดนี้ราคามันจะแบบน่ากลัวมากใช่ไหมคะเพราะบุตรเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เสียค่า รักษานอนไม่หลับมาเป็นแสนแล้วนะคะแล้วถ้าเกิดลูกต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยก็เพื่อนๆก็รู้เนาะการเข้าโรงพยาบาลคืนหนึ่งเท่าไหร่นะคะแต่เราไม่ได้ให้เข้าโรงพยาบาลแล้วบุตรก็ไม่ได้ใช้ยานะคะทั้งหมดนี้นะคะถ้าเราไปซื้อแยกๆนะคะจะราคาประมาณ 15,000 แต่ขอบอกว่าราคา starter kit นะคะ12ขวดจุกๆแน่นๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ฮัลโหล 5,000 กว่าบาท น่ารักปะล่ะ ได้ข่าวว่าถ้าซื้อ 3 ขวดนี้นะคะ ก็ 6,000 แล้วไหมอ่ะ ฉะนั้นก็จัดทั้งเซตเลยค่ะ เพราะว่าใช้หมดแน่นอนนะคะ แล้วไม่ใช่แค่นี้ค่ะ เขายังมีแถมนะคะ ข้างในอีกเยอะแยะมากมาย พวกตีฟอะไรพวกนี้นะคะ ที่เราสามารถใช้ในการฆ่า ดูแลสุขภาพเรานะคะ ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ B Diffuser เครื่องนี้นะคะ เป็นแบบเกรดพิเศษด้วยนะ ก็คือเขาแบบไม่ใช่ความร้อนนะคะ คือสามารถใช้กับ Essential Oil เกรดบำบัดได้นะคะ แล้วเครื่องนี้นะ ถ้าเราไปซื้อตามห้างนะคะ เคยเห็นไหมล่ะ 2-3 พัน แต่อันเนี้ยได้ฟรีอ่ะ มันแถมมากับชุดนี้เลย นอกจากนี้หลายนอกแล้วนะ ก็คือ <laughs> จะได้เป็นสมาชิกไปเลยด้วยนะคะ ซึ่งสมาชิกเนี่ยสิทธิพิเศษเยอะเวอร์นะคะ ก็คือ ถ้าเป็นลูกค้าประจำอย่างเงี้ยค่ะ ได้ลดเพิ่มถึง 10 ถึง 25% และแถมได้ของแถมทุก 3 เดือน เดือนที่ 12 นี่นะคะ เป็น oil ที่ไม่มีขายด้วยอะเวอร์มาก ดีเวอร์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 นะคะ แล้วเราก็ได้อยู่ใน community ดีๆนะคะ นี่นะวันก่อนยังพูดกับน้องสาวน้องปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็บอกว่า พี่บุตรจริงๆนะมันไม่มีที่ไหนหรอกค่ะ ที่ให้ทั้งสุขภาพแล้วก็ให้พลังงาน มีแต่ Essential Oil ค่ะ ที่ตอบโจทย์เรื่องนี้ค่ะ เพราะเขาทำให้พลังงานเราดี ลองสูดดมดูค่ะ เราจะรู้สึกว่าอารมณ์เราดีทันทีเลยนะคะ แล้วทุกคนคะ คุณพี่ศักดิ์บอกว่านะคะ อันนี้บอกว่าเอ้ยจริงอะ อารมณ์ส่งผลต่ออนาคตนะคะคุณ ถ้าตื่นมาแล้วอารมณ์ไม่ดีเนี่ย ลองดูดิ วันนั้นมันไม่มีอะไรดีสักอย่างนะคะ จะไปเจอลูกค้าก็ปิดไม่ได้ จะพูดคุยกับใครก็ไม่มีใครชอบนะคะ มันทุกอย่างพานเป็นไม่ดีไปหมดเลย แต่พออารมณ์เราดีปุ๊บทำอะไรก็สำเร็จอยู่เฉยๆ ก็ขายได้อยู่เฉยๆเงินก็มาพูดคุยกับใครใครก็รักนะคะ แล้วก็ส่งผลให้คนที่เรารัก คนที่บ้านเราเขามีความสุขด้วยนะคะ อะไรก็ไม่ดีไปกว่าการที่ทำให้คนที่บ้านมีความสุขและสุขภาพดีนะคะ แล้วทุกคนล่ะคะ พร้อมจะมีความสุขไปด้วยกันไหมคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ บุตรก็เชิญชวนนะคะ ให้มาใช้สินค้าดีๆ มาอยู่ใน community ดีๆนะคะ และถ้า ยังไงก็ถ้าสามารถสอบถามบุตรได้นะคะ LINE @yogabybud นะคะ บุตรให้คำแนะนำได้หมดเลยค่ะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ บุตรฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ชอบ oil ขวดไหนนะคะ หรือว่าใช้อยู่ ชอบอันไหนมากที่สุดใช้ยังไง ที่สุดใช้บ่อยที่สุดลองคอมเมนต์แชร์กันมาค่ะ ถ้ายังไม่ได้ subscribe นะคะ subscribe บุตรด้วยนะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย